นี่คือกาแฟขี้ชะมดแบบมีคุณภาพมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เขาบอกนะมันจะ เล็กๆอย่างนี้ฮะ ของเมืองดักลัก บอกเอามาจากดักหนอง เราก็รอมันหยดไปครับตรงนี้ผมก็รอกาแฟมันหยดไปอย่างเงี้ย น่าจะกินได้ครับเดี๋ยวจะลองดูว่าอร่อยหรือเปล่ารสชาติมันจะ หอมเด็ดขาดขนาดไหน ดูฮะเขาบอกฮะเจ้าของบอกฮะว่านี่ครับ ดูเม็ดที่มันใหญ่ๆฮะนี่คือกาแฟขี้ชะมดคือมันกินออกมาแล้วขี้ออกมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ดูที่มันเม็ดใหญ่ๆเอามาจะมีคุณภาพสูงหอมนะ